หญิงมาเบิ่งสภาพผักยางตางหญ้าข้างเฮียนของแม่ย่าฉันหลังเสร็จงานแต่งบอกเลยคันบ่ตายก็เลี้ยงบ่โตค่ะมูลอับยาบ <laughs> แต่ก็ยาเถอะว่าเฮียนเฮามีงานหลังจากนั้นทุกคนก็สิมานับซองบ่แม่นอันนี้บ่แม่นนับซองนับเงินผูกแขนค่ะหลังจากนั้นญาติทางฝ่ายเจ้าบ่าวเขาเจ้าก็สิพากันตีรถกลับเลยเพราะว่าเขาเจ้าอยู่ปทุมบรรดาแม่ครัวเขาเจ้าก็สิพากันห่อข้าวแล้วก็ห่อกลับอาหารต่างๆเพื่อสิให้ญาติผู้ใหญ่ทางเจ้าบ่าวนั่นล่ะห่อกลับไปกินระหว่างทางจังซี่นะหลังจากนั้นทุกคนก็ยังบ่ทันได้พากันกลับเด้ค่ะก็ต้องซอยกันจนกว่าสิปิดงานเบิดงานพุ่นล่ะเขาเจ้าก็ซอยกันจัดแต่งแบ่งบ่ายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คนละไม้ละมือส่วนฉันบ่เฮ็ดหยังดอกค่ะถ่ายแต่คลิปทำท่าจับกล้องถ่ายผู้นั้นผู้นี้ซื่อๆเพราะว่าบ่อยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน <laughs> หยอกๆค่ะอย่าว่าเด้อเมื่อยเถอะเด้อค่ะไหนสิต้องซอยงานไหนสิต้องถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งพวกเธอว่าเรื่องเล่นๆตินี่เมื่อยบ่ค่ะบรรดาผู้ชายเขาเจ้าก็สิเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้เพื่อสิเอาไปคืนเพิ่นเอามาแต่ไสดอกน่าสิโรงเรียนคืออยู่ไสฉันก็บ่รู้ <laughs> นี่เด้หญิงที่พวกเธอถามฉันว่าบ้านเขาเจ้าเป็นคือบ้านตุข่อยบ่แม่ครัวเขาเจ้ามาซอยซอยงานแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พากันห่อเอาห่อเอานี่ค่ะห่อคือกันแต่ว่าห่อในที่นี้ก็คือแม่ย่าฉันเตรียมจัดแต่งแบ่งบ่ายเฮ็ดเป็นถุงเป็นพูดไว้ดีเลยล่ะเนื้อหมูนะแล้วสิห่อให้แบบว่าพร้อมไปลาบอ่ะมีเนื้อมีหนังมีตับไตใส่พุงครบเลยแล้วก็เนื้องัวต้มไว้แล้วก็ห่อให้พร้อมต้องห่วงค่ะแม่ย่าฉันแล้วจำแม่ครัวได้สุคนเพราะว่านับได้ว่ามาซอยงานในงวดนี้ก็ประมาณสามสิบคนนี่ล่ะแม่ย่าฉันก็จัดแต่งแบ่งบ่ายให้แบบนี้สุคนเลยค่ะเนี่ยถามว่าแม่ครัวห่อบ่ห่อค่ะแต่ว่าห่อแบบที่ว่าเจ้าภาพเต็มใจให้นะคะโอ้ยสิบ่ให้จะได้ยิงกระเทิงเนื้อเทิงหมูเหลือบักหลายเนาะสูงัวสองตัวหมูอีกตัวนึงอุ้ยปลานี่แทบสินับบ่ได้เลยว่าจักโลหลายค่ะสำหรับหลายคนที่ถามเขามาว่าใส่งบประมาณในการจัดงานเท่าใดแล้วเงินผูกแขนเงินซองได้เท่าใดอย่ามาถามนี่มันคือเรื่องส่วนตัวเรื่องในครอบครัวก็เว้นไว้ในสู่ใหญ่ฉันเว้าทุกอย่างเลยเถอะสำหรับงัวทั้งเบิดก็ประมาณ ห้าหมื่น นี่ล่ะส่วนหมูนี่ก็ตัวละ ห้าพัน ปลาอีกก็ประมาณ สี่ห้าพัน นี่ล่ะส่วนผักย่างต่างหญ้าก็ตีไป ห้าพัน เครื่องดื่มต่างๆก็ประมาณ สี่ห้าหมื่น รวมๆแล้วงบประมาณในการจัดงานก็สิประมาณ แสนเอ็ดถึงแสนสอง นี่ล่ะส่วนเงินผูกแขนได้ประมาณ หนึ่งแสนหกพัน แล้วก็อีกเจ็ดร้อยส่วนซองแจกไปประมาณห้าร้อยซองส่วนเงินที่ใส่ซองก็ได้ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทถ้วนค่ะบอกแล้วอย่ามาถามว่าอย่าบอกเรื่องส่วนตัวของไทบ้านไทเฮียน <laughs> หลังจากเสร็จงานจัดแต่งแบ่งบ่ายเมียนมัดอัดมีแต่กับท่านในเมียนดีเมียนแล้วดอกมันก็สิเหลือเก็บรายละเอียดต่างๆเล็กๆน้อยๆขยงขยะหมู่นั่นท่านได้เคลียร์อยู่สูแต่ว่าเฮ็ดจังใดได้มันสิค่ำแล้วเนาะอีกอย่างไทเฮียนก็เมื่อยไทเฮียนก็บ่เป็นไผดอกฉันนี่ล่ะเมื่อย <laughs> เขาเจ้าก็เลยได้พากันมานั่งดีดกีตาร์ร้องเพลงผู้เสียดำๆลายๆนั่นก็สิเป็นลูกพี่ลูกน้องของแม่ย่าเด้เราก็ได้มาซอยงานคือกันแล้วก็มักม่วนบ่คักหญิงและนี่ตัดภาพมาที่ก้อนแก้วก้อนคำพวกเธอแม่นหยังล่ะสูปองแปงปองแปงอยู่นั่น <laughs> บ่ดอกนางก็ดีดเป็นเพลงของนางอยู่แต่ว่าต้องเบิ่งคอร์ดเด้มันจังสิเป็นเพลง <laughs> วางที่พวกฉันโจ้นั่งกินอยู่นี่เนาะฉันกับนาเกตผู้เสียขาวๆนั่นล่ะนาเกตแล้วก็เป็นแฟนนาดิวลูกชายยาสันพวกฉันก็สิมาเป็นสะใภ้บ้านนี้ทั้งคู่เด้แต่ว่านาเกตน่ะเราสิฮู้จักคนในหมู่บ้านบักหลายแล้วก็ลึงกับคนในหมู่บ้านหลายบักคักเพราะว่าเราได้อยู่บ้านจับเจือโดนกว่าฉันจังซี่นะเพราะว่าฉันได้อยู่โดนสุดก็ตอนสามเดือนตอนมาคลอดน้องมิวนั่นล่ะแต่ว่าตอนนั้นก็บ่ได้ไปไสได้สู่เลี้ยงลูกตายแต่อยู่เฮียนนาเกตแล้วก็เลยสิลึงสิแกนกับบ้านนี้มากกว่าฉันแต่ว่าสองคนนี้มักม่วนคือกันค่ะฉันกับนาเกตนะแล้วก็เป็นคน friendly เว้าเก่งฝากติดตามช่องนาดิวกับนาเกตในเด้อค่ะเขาเจ้าก็มีช่องเด้ช่องเชฟดิวลือสีระว่างนั่งกินอยู่นี่เนาะพวกฉันนั่งลักๆกับสองสามคนแต่ว่าก็สิมีบรรดาย่าๆแล้วก็ปูๆแวะเวียนมาบ่ขาดเด้ก็มากันบ่ซ้ำหน้าเด้แต่ละคนคนเก่าไปคนใหม่มาแวะเวียนยุงสิแต่ว่าหน้าเก่าก็สิมีผู้เสียชมพูกับผู้เสียขาวนี่แหละ เนี่ยมีแขกหน้าใหม่มาอีกแล้ว อันนี้ก็คือคุณลุงแฮร์รี่ค่ะก็สิเป็นแฟนของยากาก็สิเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแม่ยาฉันคือกันเราไปได้แฟนฝรั่งแล้วก็สิพามาเที่ยวขอนแก่นมาบ้านช่วงปีใหม่ยังสิละฉันสิบอกว่าคุณลุงแฮร์รี่แล้วมักม่วนบ่คักหญิง แต่ว่าเราสิเว้าภาษาไทยบ่ได้เลยเด้บอกเลยว่านาตอนนี้ฉันกับเล่าเศร้าตากันอยู่ <laughs> ใครอยู่มีน้องสาวก่อนแก้วก่อนค่ำกับก่อนแก้วก่อนค่ำกับเมียแล้วนะค่อยเป็นล่ามแปลให้อุ้ยเลิศบ่คักคันแม่นให้ฉันอยู่กับเราสองคนนะว้ายตายค่ะค่ะค่ะ <laughs> ณตอนนี้เบาๆค่ะน้ำเก๊กฮวยบ่แม่นปลาไปเกือบสองล่างเราบ่สู่ทุกคนก็อย่าหาดราม่าอีกเด้อล่ะว่าฉันกล้ากินแบบนี้ต่อหน้าลูกเลี้ยงใดอย่าซีเรียสค่ะเด็กน้อยมันแยกแยะออกอันใดดีบ่ดีแม่นนั่นใหญ่ขึ้นมามันสิกินคือฉันฉันก็บ่ได้ว่าเด้บอกเลยแฮงเป็นคือแม่แฮงดีค่ะค่ะบอกเลยแม่นะถึงสิกินปานใดความรับผิดชอบพูนถึงเถื่อถึงดาวีพุ่นนะถามว่าดาวีอยู่ไสติบ่รู้บ่มี <laughs> ณตอนนี้เวลาใกล้เกือบหกโมงตะเวนก็เริ่มตกดินฉันก็ยังนั่งอยู่หม่องเก่าคือเก่าและนั่งโจโลอยู่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือตอนนี้ตึงแล้วค่ะ <laughs> ฉันก็ได้หันไปบอกนาเกตกับยอดแฟนน้องจอยเนาะยอดนาเกตมาเป็นไผบ้านเพิ่นอย่าหัดบ่ดีเด้ออย่าหาห้องโฮโปปีกอย่าหากินเหล้ากินเบียร์ให้เพิ่นเห็นเพิ่นเป็นพ่อปู่แม่ย่าเฮาเพิ่นสิเอาหน้าไปไว้ไสเพิ่นสิอยากอายคนย้อนเฮาเด้นาเกตเลยเว้าขึ้นเออป้าที่เว้าขึ้นมาทั้งเบิดนี่ป้าเว้าถึงเกตแม่นบ่พะนะ <laughs> ฉันก็เลยบอกว่าบ่เว้าถึงดิวนี่ล่ะบอกแล้วสะใภ้บ้านอื่นอาจสิเรียบร้อยแต่ว่าสะใภ้เฮียนรัตนวิชัยนี่ค่ะว้ายมักม่วนถึงเถื่อถึงในถึงกันแล้วและนี่ผู้สนับสนุนความเมาอย่างเป็นทางการพ่อปู่กับแม่ย่าฉันต่อไฟสปอตไลท์มาให้แต่ว่าสายมันมาฮอดหมองที่พวกฉันนั่งแล้วก็บอกพวกฉันวางในหูบ่จมเตียงมาพี่มาหาไฟเพียซ้ำมันท่านได้ดึกซ้ำสุดท่านได้เมาค่ะก็นี่พุ่นน่ะเห็นบ่ผู้สนับสนุนหลักความเมาอย่างเป็นทางการก็คือพ่อปู่แม่ย่านั่นเอง <laughs> ณตอนนี้พวกฉันก็กำลังม่วนอุ้ยหญิงบอกเลยม่วนบ่คักแฟนยากาที่เราเป็นฝรั่งแล้วก็ friendly บ่คักเลยแล้วก็เว้านัวหัวม่วนเว้าเสียงดังนำพวกฉันเพลงใดดนตรีถูกใจหรือว่าเรามักแล้วก็ลุกขึ้นเต้นค่ะแม่กับพ่อก็ยุฉันได้ดิวพุ่นน่ะไปเต้นนำเล่าพุ่นน่ะเราจังสิมีหมู่เต้นพะนะ <laughs> อีนี่ก็ได้ที่เนาะพ่อปู่กับแม่ย่าส่งเสริมเนาะสเต็ปนกกระยาก็เริ่มกางปีกเลยสิคะฉันอยากสิบอกว่าหญิงเอ้ยเสียงพวกฉันดังบ่คักแต่ว่าพวกฉันก็รู้ limit อยู่เพราะว่าอันนี้มันบ่แม่นคืนเข้าดาวมันเป็นคืนวันที่สามสีพวกฉันก็ได้เว้ากันไว้ว่าประมาณสามทุ่มเฮาก็สิลดเสียงลงเพราะว่ามันเป็นบ้านนอกเอาแล้วบัดนี้นกกระย่างก็เริ่มเซินอ้อมผู้ลุงฝรั่งแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ยนะตอนนี้ถามว่าอยากอายบ่ถามว่ามีความเขินบ่บ่รู้สึกซื่อๆรู้สึกม่วนบ่คักเลยหญิง <laughs> อย่าว่าผู้เสียชีวิตฟ้านั่นน่ะส่งเขียวๆนะดิวน่ะก็เป็นแฟนนาเกตนั่นล่ะเราก็มักม่วนคือฉันบ่คักเลยเนี่ยบอกแล้วคนซื้อดิวนี่มันถึงไหนถึงกันอีหลีได้สู <laughs> แล้วก็ได้ใดคือความกล้าแสดงออกความมักย่องฉันกับนาดิวนะคือกันเป๊ะแล้วก็เป็นคนที่แฟร์ๆถึงไหนถึงกันจังซี่นะและนี่คือท่านผู้ชมที่นั่งมองเราค่ะเฮ้ยเป็นตาหน่ายเนาะสู่ลูกไผ่ลูกสาวเฮียนี่นั่งกินเหล้าอ้อยให้ผัวให้ปู่ให้ย่าให้พ่อให้แม่นั่งเฝ้ามานี่แหม่ <laughs> บอกแล้วมีใครให้มากกว่านี้ไหมเว้าถึงความหยาบความมึนความดื้อน่ะซี่ก็สิถามยายเจ้าเป็นจังซี่แม่ย่าพ่อปู่เจ้ารับได้บ่แรกๆก็รับบ่ได้ดอกหญิงแต่ว่าตอนนี้รับบ่ได้ก็ต้องรับเพราะว่ามันเป็นนิสัยไปแล้ว <laughs>